รู้หรือไม่ทำไมต้องใช้ Deepal S O เจ็ด กระจังหน้าดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าไฟตัดหมอกแบบ Full แอล อี ดี ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ พร้อมยางดันล็อป หูกระจกและไฟเลี้ยวพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ประตูกระจกแบบไร้ขอบ ประตูท้ายแบบไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ภายในสีส้มดูพรีเมียม ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย รถคันนี้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สนใจทดลองขับสามารถติดต่อได้ที่ Deepal Galax ทุกสาขา